สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับลูกปลาสิบโปไทยในรายการ IPM Entertain Special Interview ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาพบกับ สอง นักแสดงสุดพิเศษนะคะ จากซีรีส์ที่เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง เลยล่ะค่ะ กับเรื่อง Mafia The Series ปืนกลและคนเพี้ยน ที่จะออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีเวลา ห้าทุ่มตรงทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ค่ะ และในวันนี้นะคะ ใครจะเป็นใครกันบ้างนั้น ไปพบกันในบทสัมภาษณ์พิเศษในวันนี้กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันนิดนึงเลย
ครับผมผมน้องจุงครับ
ครับ
ไม่ใช่
เอ้ยผมธันน์ธนากรครับเฮ้ยไม่ใช่
ผม ใช่ครับผมธนากรครับนี่กลับมากับมากับใครครับ
สวัสดีครับจุง-อาเชนครับ
นี่จุง-อาเชนครับ
อาเชนอาเชนครับครับสำหรับจุงนะครับผมรับบทเป็นบีมครับผมเป็นนักศึกษาเอ่มธรรมดาครับเป็นคนที่ชอบดูการ์ตูนเอ้ยอ่านหนังสือการ์ตูนเล่นเกมครับเป็นคนที่แบบค่อนข้างรักเพื่อนแต่เป็นคนที่เอ่มไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองครับไปเลยไปเลย
ครับผมเล่นเป็นสเวนครับผมสเวนนะครับสเวนสเวนจะเป็นคนที่เงียบขรึมๆนะครับเงียบขรึมคือเขาจะเป็นเป็นคนที่แบบว่าเหมือนมีปมมีปมในชีวิตมาตลอดเวลาเขาก็
อ่าสเวนสเวนนะ ปมอะไรครับปมอะไร
ปมมันต้องผูกครับปมเชือกไม่ใช่อืม
ใช่เอย นี่เดี๋ยวดึงเลย
เดี๋ยวก่อนสิ
อ่ะ
เหมือนแบบว่าชีวิตเขาแบบว่าจะเขาจะเป็นคนที่พูดน้อยแต่จะกระทำมากกว่า
อืม
ใช่ครับจะแสดงออกทางแววตาส่วนใหญ่นะครับเพราะด้วยความที่เมื่อก่อนน่ะคือสเวนเนี่ยเหมือนเป็นลูกอ่าเป็นแบบว่าเป็นลูกน้องของ
ใช่ คุณพ่อ
พ่อคุณพ่อของจุงแล้วด้วยความพ่อเก็บเราอ่าอ่าเอ้ยของบีมเออนั่นแหละของบีมเก็บเรามาเลี้ยงแต่เด็กๆอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่ามีบุญคุณกับเราในชีวิตวันหนึ่งเขาเขาก็ต้องเลือกความรักกับบุญคุณให้ได้เขาก็เลยเลือกบุญคุณใช่ครับเขาก็เลยแบบมีความแบบเงียบขรึมมาตลอดเวลาอะไรประมาณนี้พอด้วยการที่อย่างสเวนเนี่ยเป็นนักฆ่าอยู่แล้วเขาจะเป็นจะไม่เขาจะไม่พูดเยอะทำอะไรเขาทำเลยทำอะไรทำเลยลุยเลยทำเลยแต่ด้วยความที่พอเจอบีมในเรื่องนะครับเขาจะเป็นคนที่แบบพูดเยอะเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบเป็นมนุษย์ที่สุดแล้วในเรื่องเขาเป็นมนุษย์ที่สุดแล้วใช่
ของบีมของบีม อืม ใช่ ใช่ อืม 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 อ๋อ อืมเป็นมนุษย์ที่สุดก็คือเป็นคนที่แบบดูเป็นคนธรรมดาที่สุดแล้วอะไรเงี้ยจริงๆแล้วถ้าพูดถึงจุดเปลี่ยนที่ทำให้แบบสองตัวละครมาเจอกันก็คือแบบคือวันที่พ่อของบีมได้แบบ
ใช่ไหมฮะ ประสบอุบัติเหตุใช่เสียชีวิต
ได้ ใช่ได้ไม่ชไม่ประสบอุบัติเหตุอะ
นั่นแหละถูกฆ่าแหละ
นั่นแหละถูกฆ่าก็คือหลังจากนั้นคือคือก่อนหน้านี้คือบีมไม่รู้มาก่อนว่าเบื้องหลังของพ่อเป็นยังไงบ้างคือบีมไม่รู้ว่าพ่อเนี่ยเป็นมาเฟียที่ใหญ่มากๆในประเทศ
ใช่
ซึ่งหลังจากนั้นก็คือมันก็จะเกิดแบบเกิดเรื่องราวมากมายแล้วก็ทำให้ตัวละครสองตัวมาเจอกันครับ
ใช่ครับคืออย่างอย่างอย่างสเวนกับสเวนกับบีมเนี่ยในเรื่องก็ต้องแบบว่าต้องปรับตัวเข้าหากันเหมือนเราเรา
อืม
ทุกอย่างเราเป๊ะเป๊ะตลอดแต่มาเจอเด็กที่แบบชีวิตมันไร้สาระตลอดเลยไร้สาระตลอดเวลาทำอะไรก็เป็นเด็กแหย่แต่วันหนึ่งพัฒนาการเขาจะเริ่มเปลี่ยนไปเราจะทำไงสเวนจะต้องการทำไงให้ได้แบบว่าให้บีมมีพัฒนาการที่เปลี่ยนไปมีความรับผิดชอบมากขึ้นเอ่อ
อืม แต่วันดู ดู อืม อ่า ไปในทางที่ดีใช่ไหม
ทางที่ดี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 ก็คือแบบว่า
<laughs>
ก็ทำคือเปลี่ยนบุคลิกเขาใหม่เพราะว่าวันหนึ่งคุณต้องขึ้นมาแทนพ่อคุณนะ
อืม
เราเป็นคนที่ต้องปลูกฝังให้เขาเปลี่ยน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 
อืม
mindset เปลี่ยนความคิดตัวเองให้ได้นะ
ครับ
ใช่
ครับก็ระหว่างทางที่เขาพวกเขากำลังพยายามปั้นผมให้กลายเป็น master คนต่อไปก็คือมันก็จะเป็นทางที่ค่อนข้างเพี้ยนพอสมควรอย่างที่อย่างชื่อซีรีส์เลยครับแบบปืนกลกับคนเพี้ยน
เพี้ยนเพี้ยนใช่ครับ ใช่
อ่าก็คือแบบมันเป็น อย่างที่ผมบอกก็คือตัวละครผมมันเป็นตัวละครที่แบบเหมือนมนุษย์ที่สุดแล้วเป็นคนเป็นธรรมดาที่สุดแล้วแล้วมาเจอตัวละครแบบสเวนอย่างแอนนาอย่างแบบ อะไรเดีย
หลายคนนะไอ
master คนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ก็คืออย่างเรื่องนี้ ผมว่าผมถ้าผมมองนะผมมองมีความเป็นแฟนตาซีถือว่าสูงมากเพราะตัวบทตัวละครแต่ละตัวเนี่ย ทุกคนจะมี character ชัดเจนโดดเลยแต่งตัวโดดโดดอย่างอันอย่างสเวนง่ายๆเลยพูดถึงสเวนเลยละกันว่าแค่ถือดาบอะคนอะไรจะถือดาบตลอดเวลา
อืม อืมเข้าห้างก็ถือดาบ
ใช่ไหม
นอนก็ถือนอนก็เอาดาบไว้ข้างๆ
มีคนที่ถือ น้อยก็ยัง ใช่ก็คือแบบว่ามันมันคือเป็นตัวละครที่แบบว่ามีความแฟนตาซีแต่ละตัวละครจะเยอะมากคืออย่างที่บอกเรื่องนี้จะได้
ใช่
แฟนตาซีแน่นอนแอคชั่นนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับว่า ซีนหนึ่งถ่ายกันสามวันอย่างเงี้ยแค่ซีนไม่เกินไม่เกินสามนาทีอยู่ในอยู่ในอยู่ในซีรีส์เอง
แน่นอน อืม อ่า อ๋อใช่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 อ่ะ
ใช่
ซีนซีนนั้นคือซีนไหนนะเราพูดถึง
ซีนที่ฝนตกในปั๊มใช่
เราใช่ซีนนั้นเป็นไงบ้างพี่
เป็นซีนที่แรกๆเราอ่ะด้วยกันที่เพิ่งเจอกันใหม่ๆด้วยนะ
ใช่นะจริงๆแล้วซีนนั้นเป็นซีนที่แบบผมได้ออกกองครั้งแรกด้วยก็คือเปิดกองมารับน้องเลยก็คือซีนซีนซีนแบบคือถ่ายใต้สายฝนสามวันก็คือถ่ายจุดถ่ายไปปอดบวมไปนะตอนนั้นที่ถ่ายก็คือแบบ
ใช่ เพิ่งเจอกันใหม่ๆ ใช่ ใช่ รับน้อง ใช่ฮะหนาวมาก
คือก็สงสารพี่ธันมากนะเพราะว่าพี่ธันแบบเขาเปียกตลอดเวลาทั้งคืนแล้วแบบมันเป็นช่วงกลางคืนที่เราต้องถ่ายแบบอ่ะตั้งแต่ตีหนึ่งถึงแบบหกโมงเช้าอะไรเงี้ยก็คือแบบเขาแบบต่อสู้กันจนปอดบวมเลยอะ
คือพี่ธันไม่ได้เปียกอย่างเดียวพี่ธันบู๊แบบว่าบู๊หนัก
บูด้วยครับบูบู
ใช่
มากสามวันแน่นเลยเพราะว่า
ถือว่าเป็นอีกอีกหนึ่งเรื่องนะสามวันสามวันสามคืนเลยนะสาม
สับประหลาดที่เป็นฉาก
ใช่
สามคืนแหละครับจริงๆถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่แบบว่าโห production ขนาดนี้เลยเหรอ คือในหนังในหนังเรารู้อยู่แล้วว่าในในซีรีส์ไม่มีไม่เกินสามนาทีห้านาทีแน่นอนซีนเนี้ยแต่แบบโหเราถ่ายสามวันเลย
อืม ใช่ อืม
แล้วก็เป็นซีนแรกที่เพิ่งเจอจุงใหม่ๆตอนแรกก็จะมีฉากที่แบบว่าตอนจบแบบว่าให้จุงขับรถเพื่อเราจะหนีกันแต่จุงบอกว่าขับรถไม่เป็น
ใช่ อืมโดโดนเลยครับโดนโดนโดนถีบเลย
ใช่ ก็ ผมก็ถีบเข้าไปด้วยความที่แต่ด้วยความที่ก็ดีอย่างหนึ่งนะเพราะตอนนั้นเรายังไม่สนิทกันมาก
ใช่ ใช่ก็คือ
มันก็ได้อารมณ์ดีจุงก็ตกตกใจจริง
ฝ่าเท้าฝ่าเท้า แต่ฝ่าเท้าพี่ธันละลายพฤติกรรมผมจริงนะละลายละลายจริงนะตอนนั้นรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะที่ได้แบบโดนรุ่นใหญ่กระกระโดดกระโดดถีบเนี่ย
เดี๋ยวก่อน โดนถีบแค่ โดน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 ตรงไหนโดนโดนหน้าอกแต่ถ้าเกิดเป็นเกียรติต้องถีบนี่
โดโดนตรงนี้เลยตรงนี้เลย อ๋อ
ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น
โอ้ ดีเลยครับจะเป็นเกียรติยิ่งกว่านั้นนะจริงนะเพราะแค่นั้น
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ยิ่งกว่านั้น
เราจะได้อะไรจากตรงนี้ไป ได้มากกว่าอะไรมากได้มากกว่ารอยบนบนเสื้อ
อื ม
เออ
ครับก็เป็นซีนหลายๆซีนที่เราเช่าเข้าด้วยกันใช่
ได้ ได้ ได้ได้ความสัมพันธ์ที่ดีครับ
โอ้ ตอนแรกเราเรายังไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่นะฮะแต่พอมีเราหลังๆเริ่มสนิทกันแล้วเขาจะมีฉากฉากหนึ่งที่แบบ
อืม
จุงแบบว่าทำได้ยังไงอ่ะผมไม่เข้าใจ กินปิงอ่ะ
ไม่ใช่ปิง
ปิงหรืออะไรอ่ะตัวอะไรนะเออไม่ใช่
โอ้ยพี่เขาพูดเขาพูดปิงเพราะว่าเขาไม่อยากพูดคำนี้ไง
เออ ใช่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 
อ่า
ตัวเดียวอันเดียวเขาเรียกบ้านเราเรียกตัวเดียวตัวเดียวอันเดียว
อ่าตัวเดียวอันเดียวของของวัวใช่ป่ะวัว
อืมผม
บ้านบ้านบ้านเราเรียกตัวเดียวอันเดียว
ผมพูดซะเห็นพี่พี่เขาเห็นเห็นภาพแล้ว
ใช่ของวัวกินได้ไงอ่ะเราแบบขนาดเราเป็นนักแสดงมาไม่รู้ เป็นยี่สิบปีแล้วยังไม่กล้ากินอ่ะจุงนี่แบบ
อืม
โหกินแบบอร่อยเลยอ่ะ
ผมบอกแล้วเรื่องนี้เขาเอาผมมาแกล้ง จริงๆจริง
กล้าได้ยังไงนะแบบน้องเขาน้องเขาตั้งใจสูงมากนะมีความตั้งใจสูงมากที่แบบว่าแต่ละฉากที่น้องเขาเล่นเขาตั้งใจผู้กำกับบอกให้ทำอะไรทำหมด
ๆผม อืม
จริงๆแล้วด้วยความที่
เข้าซีนบ่อย
คือเจอกันบ่อยเริ่มเลยเริ่มสนิทกันมากกว่าแรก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 
แรกๆยังไงบ้างแรก
แรกแรกอ่ะแรกแรกด้วยความที่จุงอ่ะจะจะแบบจะเก่งกับผมมากเลยเวลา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 เข้าด้วยกันอ่ะ
อืม โอ้พี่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 ทันแกล้งผมอ่ะพี่ทันชอบแกล้งผมอ่ะ
ใช่
ๆเจอรับน้องเหรอ
แบบ อืม
เออยังไงพี่ชายพี่รับน้องยังไงบ้าง
ไม่ แบบคือผมว่าก็คือถือว่าทำกันบ้านมานิดนึงใช่ไหม
เออ
แต่แบบเขาเวลาออกเวลานี้แบบถ้าผมพูดผิดบทผิดอะไรเงี้ยเอ้ยจุงไม่อ่านบทมาเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความแกล้งผมอะไรอย่างเงี้ย
เออชอบอำไม่ใช่จริงๆเราก็อำอำประมาณหนึ่งอะครับเพราะว่าอยากครับ
ใช่ ใช่
เพราะว่าน้องๆรุ่นใหม่บางทีอยากให้แบบว่า เข้าฉากแล้วแบบตั้งใจมาก่อนอย่างแรกไอ้เรื่องผิดบทผมว่ามันคือเรื่องปกติกับการที่เราเข้าใจมันเมื่อไหร่นะเดี๋ยวมันจะเล่นออกมาเต็มที่ได้ได้เต็มที่เลยอย่างจูก็จะชอบมาถามว่าพี่ทำไมผมควรจะเล่นอย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหมคุณอย่างนี้ไหม
อืม ใช่ อืมใช่ก็เป็นเป็นที่ปรึกษา
พี่พี่ทันอย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหมแต่ผมบอกว่าไม่เป็นไรจุงอ่านบทมาทุกวันทำการบ้านมาทุกวันดิเดี๋ยวพอเข้าบทเองอ่ะพอเจอตัวละครหลากหลายที่เขาทำการบ้านมาพร้อมกันนะมันจะกลมไปมันจะมันจะรวมกันไปได้ใช่ครับ
ใช่แล้วแบบมันออก
แสดงว่าได้วิชาจากพี่ธัน
ได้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 ค่อนข้างเยอะเลยแบบได้ความกดดันทำวันนี้คือมันจะเวลาออกกองทุกครั้งอะเราจะแบบเหมือนตั้งตั้ง
กดดัน แรกๆเข้ามาแรกๆ
เราต้องตั้งเป้าหมายว่าเราต้องเป้าหมายว่าวันนี้ทำยังไงให้พี่ธันไม่ด่ากูวะ
ใช่ฮะ
กูต้องเล่นให้ดีให้ได้ให้ให้พี่ธันแบบไม่ไม่ว่า
<laughs>
ก็คือแบบเหมือนแบบเหมือนก็ได้อะไรจากพี่ธันเยอะ
ใช่ครับอย่างที่ผมผมจะดูเรื่องเรื่องเขาเรื่องเรื่องโทรศัพท์มากกว่าจริงแรกๆแต่เขาเขาผิดไหมเขาไม่ผิดหรอกด้วยความที่เขายังไม่รู้ว่าเวลาอยู่ในฉากเราไม่ควรพกโทรศัพท์เข้ามาหรือแบบบางทีมันติ๊กตึ๊กหรืออะไรเงี้ยหรือมันมันกวนสมาธิคนอื่นถึงเราไม่มีบทก็เถอะหรือแบบเราเล่นโทรศัพท์แล้วจะเข้าฉากเงี้ยผมไปบอกจูนตลอดว่าเฮ้ย
ทั้งเรื่อง
ต้องเก็บนะน้องคือบางทีเพราะเราเข้ากับดาราหลายๆคนบางทีผู้ใหญ่หลายๆคนอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืมผมแบบเหมือนแบบได้ทั้งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่มทัศนคติทัศนคติในการทำงานว่าแบบควรทำไงกับเวลาแบบได้เข้าทำงานกับรุ่นพี่แบบนักแสดงที่รุ่นเป็นรุ่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนแบบได้แบบ improve
ใช่ครับเพราะว่าผมคิดว่ากับการที่เรามาเล่นวันนี้เรามาเล่นแบบนี้ถ้าเกิดวันหนึ่งเรากลับไปมองของตัวเองที่เราเล่นไปแล้วเนี่ย
yourself
เฮ้ยเสียดายทำไมเราไม่ทำ
น่าจะทำอย่างนั้นดีกว่า
ทำไม่น่าทำอย่างนี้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 ดีกว่าไหมทำให้ดีกว่านี้แต่สุดท้ายแล้วดีไม่ดีไม่รู้หรอกแต่ถ้าเราเตรียมพร้อมมาที่ดีแล้วอ่ะมันก็จะออกมาในสิ่งที่ดีอยู่แล้วใช่ผมคิดอย่างนี้นะฮะ
อืม
ครั้งแรกนี้คือจริงๆอ่ะเจอเซกิเมื่อก่อนเล่นภาพยนตร์อยู่แล้วแต่คือเจอกันตามงานเราไม่เคยร่วมร่วมงานกันเลย
อ่า โอ้แต่แต่พอมาเรื่องนี้คือเราฟาดฟาดฟันกันเยอะมาก
ใช่ครับ ใช่ครับเจอเซกิด้วยความที่เขาเป็นญี่ปุ่นอยู่แล้วเป็นเป็นญี่ปุ่นแท้ๆเลยแล้วก็เป็นนักฆ่าญี่ปุ่นจริงๆ
อ่า อืม
คือตัวละครเขาคือเราเล่นกับเขานี่คือเราเชื่อได้เลย
อืม
คือเขาเป็นเขาเป็นตัวละครจริงๆเลยใช่ครับ
หนักหนาสาหัสไหมสำหรับฉากนี้ที่ว่าฉากแอคชั่นสามวันสามคืน
อืม
โอ้โหแอคชั่นสามวันสามคืนก็จริงแต่ซ้อมประมาณสามอาทิตย์ได้ครับซ้อมอยู่สามอาทิตย์ก็คือ
<chuckles> อืม เป็นซีนค่อนข้างใหญ่มาก
ใหญ่มากเพราะว่าเราต้องต้องเล่นกับบนหลังคารถด้วยมีตีลังกา มีใช้สลิงอะไรประมาณนี้คือมันมันมันก็ต้องมีความพักอ่าความการฝึกซ้อมที่ดี ที่ดีเลยถ้าไม่ดีมันมันงั้นเวลามันจะเสียหมด
ๆใช่ไม่ ใช่ไม่ก็อาจจะแบบเกิดอุบิเหตุขึ้นทำให้แบบถ่ายต่อไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ก็วันนั้นก็แบบพี่ธันก็ได้แผลมาเยอะอยู่
ใช่ต่างคนก็คืออย่างที่บอกพอเราเล่นแอคชั่นนะครับมันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกครับว่าจะจะไม่เจ็บจะไม่ไม่มีแผลแต่ทำไงให้
แต่น้อยที่สุด
เราพร้อมที่สุดและเจ็บน้อยที่สุดเท่านั้นเองครับ
ประทับใจในตัวพี่ธันไหมก็จริงๆก็อย่างที่ผมบอกเลยครับเมื่อกี้แบบเหมือนแบบในกองถ่ายเออแบบระยะเวลาที่แบบเราถ่ายทำกันมาก็คือเหมือนแบบพี่ธันก็คือช่วยผม ในหลายๆเรื่องทั้งการแสดงทั้งแบบเอ่อช่วยแบบให้ความคิดในเรื่องเรื่องการทำงานอะไรอย่างงี้ครับไม่ก็แบบปรึกษาเรื่องชีวิตอ่าอันนี้ส่วนตัวอันนี้ส่วนตัว
มีปรึกษาเรื่องหัวใจบ้างไหมเออเออถามเลยมีปรึกษาเรื่องหัวใจไหม
ใช่ อ่า
น้องมีปรึกษาเรื่องผู้หญิงบ้างไหมคะพี่ธัน
โอ้ทุกวันเลยครับไม่ใช่
โอ้
ไม่
ไม่จริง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 
อันนี้คัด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 
ไม่จริงครับ
ครับ
ก็น้องเขาก็ยังเด็กครับคืออย่างอย่างวัยเขาอะถูกแล้วครับคือ ถูกผิดไม่เป็นไรแต่เราต้องเข้าใจว่าอันไหนคือถูกอันไหนคือผิดไม่เป็นไรมันคนเรามันผิดพลาดได้อยู่แล้วใช่ครับอย่างเขาก็ถือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ขยันมากนะคือเต็มที่ตั้งใจในสิ่งที่ มอบหมายงานของเขาเขาก็เต็มที่ของเขาแต่เราแค่ปรับจูนกันนิดหน่อยแหละครับจริงๆแล้ว ผมเชื่อว่าเขาไปได้ไกลมากแน่นอนด้วยด้วยทัศนคติเขาด้วยแล้วเรื่องการทำงานเขาเต็มที่นะจริงๆครับผมบอกว่าเขาเต็มที่เขาไม่เกลียไม่ไม่เกี่ยงเลยไม่เกี่ยงที่ที่จะทำอะไรที่ผู้กำกับอยากจะให้ทำอะไรคำถามเขาไม่มีเลยเขาอยากทำให้เต็มที่เท่านั้นเองแต่แค่
อืม
สุดท้ายเรื่องการทำงานก็ต้องคือคนเราอ่ะมันต้องปรับจูนไปเรื่อยเหมือนครั้งหนึ่งในชีวิตที่เรามาเป็นดาราสมัยก่อน เราไม่รู้หรอกว่าเราควรจะทำตัวยังไงเราควรจะวางตัวแบบไหนคือประมาณไหนอะไรประมาณนี้ ใช่ครับเดี๋ยววันหนึ่งเขาก็จะเข้าใจเวลาก็จะเป็นเครื่อง
อืม
ให้เขาเรียนรู้
อืมอืม
ครับผม ใช่ครับเนี่ยบอยด้วยความงงนะตอนแรกงงนะตอนแรกก็ดูเฮ้ย
แอบไว้เพื่อนเขาเพื่อนเขา เพื่อนเขา
เราแอคชั่นบู๊ขนาดนี้นะมีแอบวายด้วยด้วยความที่เหมือนเหมือนแบบว่า
อืม
เออเป็นซีนที่แบบว่าเหมือนเราเราเราไปเป็นนักฆ่านิ่งๆไม่พูดเงียบๆ
อ่า
แต่ด้วยความที่ทำให้แบบเหมือนรุ่นน้องข้างตัวประทับใจใ
ประทับใจ
อื
ช่
เออแล้วมีจะมี
ม
ใช่
ฉากแบบว่าเออนั่งคู่กันเลยไวๆเล็กๆเออ
ใช่นั่งคู่กันแล้วมองตากันหวานๆตอนแรกภูมิกับจะให้แบบอืม
อ่า เอาพี่ธันรู้สึกไงจากที่ไม่เคยไม่เคยเล่นแบบนี้เลยพี่ธันรู้สึก
บอกเฮ้ยเอาเอาจริงเหรอ จริงๆอ่ะผมไม่ไม่เคยเล่นวายมาก่อนเลย
อ่าอ่าไม่เคย
เรื่องนี้ถือว่า เล่นประมาณนึงแหละแต่ก็ยังไม่ยังไม่ได้วายจ๋ามาก
เอ้ยถือถือว่ามันถือว่ากลิ่นกลิ่นไวน์ดีกว่ากลิ่นกลิ่นไวน์คือมันจะไม่มีซีนที่แบบเขาจะแบบ
ใช่ครับ กินกลิ่นวายดีกว่าใช่
เธอเธอ
ใช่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 แต่มันเป็นซีนที่แบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนข้างตัวอ่ามันเหมือนเหมือนเหมือนเป็นเคมีที่ความประทับใจร่วมกันในในในซีนนั้นมากกว่า
จับมือกันอะไรมันจะไม่มีมันจะมีแค่แบบ จะเป็นจะเป็นซีนที่แบบพุ่งกับตัดมาขยี้เฉยๆ
เออแต่มา
ใช่ครับ
ใช่
ให้แบบมีกลิ่นนะมีกลิ่น
มีกลิ่นมี
อืม
เบา
กลิ่นใช่
แบบเอ้ยเขามองเขามองมานี่ก็มองทั้งๆที่แบบมีหลายคนอยู่แบบอยู่ในซีนแต่ทำไมแค่สองคนนี้คือมองตากันอะไรเงี้ย
ใช่ครับอย่างแรกเลยนะครับผมว่ามันคือความบันเทิงเลยเพราะว่าผมว่าภาพยนตร์หรือซีรีส์ทุกเรื่องอ่ะคือทำมาเพื่อความบันเทิง และเรื่องนี้สิ่งที่ได้คือความแปลกใหม่ความเพี้ยนของ ความเพี้ยนของซีรีส์เรื่องนี้
พูดได้เลยว่า
หลากหลายผมว่ามันหลากหลายเลยนะครับความบันเทิงนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับหลากหลายมาก
ความ ความแปลกนำครับ
ใช่
อืมได้เคยได้ยินไหมครับพวกเขาหล่อนะแต่เขาแปลก
<laughs>
<laughs> นี่แหละครับ
ใช่ครับ
ครับผมยังไงก็พวกเรานะครับก็ขอฝากด้วยนะครับ
ครับผม
Mafia The Series นะครับหรือว่า Gun and Freaks นะครับหรือว่าชื่อภาษาไทยเป็น ปืนกลกับคนเพี้ยนนะครับผมก็จะ
มันเพี้ยนนะครับ
on air แล้วนะครับวันแรกนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับทุกวันพฤหัส ห้าทุ่มทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับผม แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
ครับผม
ได้ข่าวว่าลูกชายมาสเตอร์กำลังเข้ามหาลัยปีสองเป็นไงบ้างอะ
บีมก็เหมือนกับเด็กวัยรุ่นทั่วไปละเวส
แล้วไม่คิดจะบอกเขาเลยว่า มาสเตอร์เป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟีย
ก็พ่อเลี้ยงผมอย่างเงี้ยเมื่อไหร่ผมจะโตล่ะ
ตอนนี้พวกเราอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน มาสเตอร์เสียชีวิตอย่างปริศนา ขอให้เธอไว้ใจฉันเพียงคนเดียวเท่านั้น
มันก็ถึงเวลาที่กลุ่ม Mockingbird ของเราจะสยายปีกกันสักที
บันนี่ฉันจะทำยังไงดี พ่อของฉันสั่งผลิตยาเสพติดบ้าๆนั่นอีกแล้ว
คุณหมายความว่าไอ้กลุ่มมาเฟียที่อยู่เบื้องหลัง มันน่ากลัวขนาดนั้นเลย
ก็ผมบอกคุณแล้วไงว่ามันเป็นมาเฟียระดับสูง
เราไปฝึกการเป็นมาเฟียกัน ขอต้อนรับสู่อาณาจักรของพ่อเธอจะบี
มันถึงเวลาแล้วนะ ที่เราจะร่วมมือกันกำจัดไอ้แก๊งเนเมซิสนี่สักที
ฆ่ามันทิ้งใส่หมด
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เล่นด้วยคนดิ ช้าไป
มาเฟียน่ะ
ฉันจะทำให้นายตกหลุมรักฉัน
นายต้องสัญญานะ ว่านายจะกลับมาอย่างปลอดภัยอ่ะ
มีใครอยากจะสู้กับฉันอีกไหม
เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เรียกได้ว่าสนุกสนานมากๆ น่าติดตามมากๆเลยล่ะค่ะ และสำหรับเรื่องนี้นะคะ เป็นซีรีส์แอคชั่นคอมเมดี้ที่เรียกได้ว่าน่าดูที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง เลยล่ะค่ะ ลูกปลาและทีมข่าว IPM Entertain นะคะ ขออวยพรนะคะ ให้ซีรีส์เรื่องนี้โด่งดังแล้วก็เรตติ้งปังๆกันเลยทีเดียวค่ะ และในครั้งหน้านะคะ จะพาไปพบกับใครบ้างนั้น อย่าลืมติดตามในรายการ IPM Entertain สำหรับวันนี้ลูกปลาต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ